การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เรื่อง การนำยานพาหนะมาโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนนครไทย รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ IS สอง รหัสวิชา หนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ผู้จัดทำ นายติวานนท์ คุ้มสอน เลขที่สอง นายศิวกร ปิกรอด เลขที่สาม นางสาวณัฐกานต์ สุทธิ เลขที่สามสิบห้า นางสาวปาริชาติ อินแสง เลขที่สามสิบหก นางสาวรัตนวลี ปัญญศิลป์ เลขที่สามสิบแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง ครูที่ปรึกษา ครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ความเป็นมาและความสำคัญ ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยกำลังพัฒนาในด้านต่างๆ และมีเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มขึ้นมากมาย และเป็นยุคไร้พรมแดนของการสื่อสาร ไม่ต้องเดินทางมาหากันแต่ก็สามารถเห็นหน้ากันได้ผ่านอินเทอร์เน็ต แต่อย่างไรการเรียนการสอนก็ยังต้องอาศัยการเห็นหน้ากันจริงๆ เพื่อให้เข้าใจในเนื้อหาการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น นักเรียนจึงต้องเดินทางมาโรงเรียน และการเดินทางมาโรงเรียนก็มีหลากหลายวิธี ยานพาหนะช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็ว ยานพาหนะแต่ละประเภทมีลักษณะและวิธีการเดินทางต่างกันตามความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น ถนน แม่น้ำ ทะเล สำหรับในเมืองใหญ่จะมีการขนส่งและวิธีการเดินทางที่หลากหลาย ผู้จัดทำจึงมีความสนใจศึกษาพฤติกรรมการนำยานพาหนะมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง ว่ามีการนำรถมามากน้อยเพียงใด ภาพประกอบที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อศึกษาพฤติกรรมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง นำยานพาหนะใดมามากที่สุด สมมติฐานของการศึกษา คาดว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง ส่วนมากนำรถจักรยานยนต์มา ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง ประชากรและกลุ่มเป้าหมาย ประชากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่กำลังศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จำนวน หก ห้อง สองร้อยสี่สิบสาม คน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก คัดเลือกโดยวิธีเจาะจง จำนวน สี่สิบ คน สอง เนื้อหาที่ใช้ในการศึกษา การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาการนำยานพาหนะมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย สาม ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า สี่ สถานที่ โรงเรียนนครไทย ภาพประกอบขอบเขตของการศึกษา นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง ยานพาหนะ คือวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายขนส่งไปได้ ยานพาหนะส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ อาทิ จักรยาน รถยนต์ จักรยานยนต์ รถไฟ เรือ และเครื่องบิน เป็นต้น หรือไม่ได้สร้างขึ้นโดยมนุษย์แต่สามารถเคลื่อนย้ายขนส่งไปได้ เช่น ภูเขาน้ำแข็ง หรือท่อนซุงลอยน้ำ เป็นต้น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง คาดว่าจะได้ข้อมูลเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการศึกษาและพัฒนาต่อไป สอง คาดว่าจะเกิดความสามัคคีจากการทำงานรวมกันเป็นกลุ่ม แนวคิดทฤษฎีและหลักฐานต่างๆ หนึ่ง ความหมายของยานพาหนะ ยานพาหนะหมายถึง วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายขนส่งไปได้ ยานพาหนะส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ อาทิ จักรยาน รถยนต์ จักรยานยนต์ รถไฟ เรือ และเครื่องบิน เป็นต้น ยานพาหนะแบ่งตามการเคลื่อนย้ายได้สองประเภทใหญ่ ๆ คือ ยานพาหนะส่วนใหญ่ที่เคลื่อนย้ายขนส่งบนพื้นจะมีล้อ เช่น เกวียน จักรยาน รถยนต์ และรถไฟ ส่วนยานพาหนะที่ไม่ได้เคลื่อนที่บนพื้นมักจะถูกเรียกว่า คราฟต์ สอง ประโยชน์ของยานพาหนะ ปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ยานพาหนะมีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวัน สำหรับการเดินทางของเรา ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็สะดวกขึ้น อีกทั้งเมื่อเจอเหตุการณ์สำคัญ ฉุกเฉิน ก็จะทำให้ง่ายต่อการเดินทางมากขึ้นเช่นกัน จากเมื่อก่อนหากมีเส้นทางไกล การนั่งรถโดยสารประจำทางก็อาจจะต้องใช้เวลานาน และเสี่ยงต่ออันตราย จะหยุดจะจอดจะพักตามใจไม่ได้ ต้องรอให้ถึงจุดพักรถ หรือที่หมายถึงจะหยุดพักได้ ในทางกลับกัน เมื่อเราเดินทางไปด้วยรถส่วนตัวของเราแล้ว จะหยุด จะพัก จะจอดที่ไหนก็ได้ แถมเวลาอาจจะน้อยลงกว่าการโดยสารโดยรถประจำทางด้วยเช่นกัน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น คือ ยานพาหนะ ตัวแปรตาม คือ จำนวนยานพาหนะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา หนึ่ง แบบสอบถามการสำรวจยานพาหนะการมาโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนนครไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง ฉบับ สอง วิธีการสร้างเครื่องมือ สร้างขึ้นโดยใช้โปรแกรมไดรฟ์ โดยระบุสิ่งที่ต้องการสำรวจลงในตารางแบบสอบถาม ได้แก่ ยานพาหนะที่นำมาโรงเรียน วิธีดำเนินการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา หนึ่ง สอบถามการนำยานพาหนะใดมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง จำนวน สี่สิบ คน สอง สร้างแบบสอบถามที่เกี่ยวกับการนำยานพาหนะมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง สาม นำแบบสอบถามให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง จำนวน สี่สิบ คนมาประเมินการนำยานพาหนะมา และนี่เป็นตัวอย่างแบบสอบถามค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลที่รวบรวมมาจากกลุ่มตัวอย่าง ทำการวิเคราะห์โดยวิธีสร้างตารางจัดอันดับการนำยานพาหนะมา โดยจัดจากยานพาหนะที่นำมามากที่สุด ไปยานพาหนะที่นำมาน้อยที่สุด แล้วนำผลการประเมินจากกลุ่มตัวอย่างมาหาค่าเฉลี่ยแล้วแบ่งตามลำดับที่ตั้งไว้ ดังนี้ค่ะ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ค่าร้อยละ ใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n การวิเคราะห์ข้อมูล เปรียบเทียบความก้าวหน้าของผู้เรียนจากการทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนโดยใช้ค่า t-test dependent t เท่ากับ ซิกมา d ส่วน รูท n ซิกมา d ยกกำลังสอง ลบ ซิกมา d ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วน n ลบหนึ่ง df เท่ากับ n ลบหนึ่ง เมื่อ t แทนค่า t-test dependent d แทนค่าความแตกต่างของคะแนนแต่ละคู่ ซิกมา d แทนผลรวมของคะแนนความแตกต่างแต่ละคู่ n แทนจำนวนนักเรียน ขั้นตอนการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง เป็นผลวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อมูลกลุ่มตัวอย่าง ว่าเป็นเพศชายหรือหญิง สอง เป็นผลวิเคราะห์พฤติกรรมการนำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่หนึ่ง เป็นผลวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อมูลกลุ่มตัวอย่าง ดังตาราง จากตาราง แสดงว่ากลุ่มตัวอย่าง สี่สิบ คน เป็นเพศชาย หก คน คิดเป็นร้อยละสิบห้า และเพศหญิง สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบห้า ตอนที่สอง เป็นผลวิเคราะห์พฤติกรรมการนำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย ซึ่งแสดงไว้ในตารางดังนี้ จากตารางการนำรถมาโรงเรียนโดยหาความถี่และร้อยละ พบว่านักเรียนส่วนมากจากกลุ่มตัวอย่างนำรถจักรยานยนต์มาเอง และยานพาหนะที่กลุ่มตัวอย่างไม่นำมาเลย ได้แก่ รถจักรยานยนต์มาเอง คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นรถรับส่ง คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ผู้ปกครองมาส่ง คิดเป็นร้อยละ สิบ อื่น ๆ คิดเป็นร้อยละ ห้า รถจักรยาน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์ สรุปผลการทดลอง หนึ่ง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม พบว่าส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง จำนวน สามสิบห้า คน และชาย จำนวน ห้า คน สอง ผลการสำรวจการมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย จำนวน สี่สิบ คน แบ่งเป็น หนึ่ง รถจักรยานยนต์ หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง รถรับส่งนักเรียน สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ผู้ปกครองมาส่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ อื่น ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า รถจักรยานยนต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างเพศชาย พบว่าส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์ในการมาโรงเรียน และรองลงมาคือรถรับส่งนักเรียน และมีส่วนน้อยที่ผู้ปกครองมาส่ง ส่วนรถจักรยานพบว่าไม่มีใครนำมาโรงเรียนเลย กลุ่มตัวอย่างเพศหญิง พบว่าส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์ในการมาโรงเรียน และรองลงมาคือรถรับส่งนักเรียน และมีส่วนน้อยที่ผู้ปกครองมาส่ง ส่วนรถจักรยานพบว่าไม่มีใครนำมาโรงเรียนเลย อภิปรายผล หนึ่ง จากการศึกษาข้อมูลทั่วไป พบว่า กลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง สอง จากการสำรวจการมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย จำนวน สี่สิบ คน แบ่งออกเป็น หนึ่ง รถจักรยาน สอง รถจักรยานยนต์ สาม รถรับส่งนักเรียน สี่ ผู้ปกครองมาส่ง ห้า อื่น ๆ จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างทั้งเพศชายและหญิงพบว่า ส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์ในการมาโรงเรียน และรองลงมาคือรถรับส่งนักเรียน และมีส่วนน้อยที่ผู้ปกครองมาส่ง ส่วนรถจักรยานพบว่าไม่มีใครนำมาโรงเรียนเลย ซึ่งผลการสำรวจครั้งนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงต่อไป ข้อเสนอแนะ จากการศึกษา มีข้อเสนอแนะดังนี้ หนึ่ง ควรมีตัวเลือกที่หลากหลายกว่านี้ เช่น มาโรงเรียนโดยซ้อนรถจักรยานยนต์กับเพื่อน สอง การจัดทำแบบสอบถามให้น่าสนใจและสวยงามขึ้น สาม การจัดทำแบบสอบถามให้ละเอียดขึ้น เช่น สาเหตุของการนำยานพาหนะแต่ละชนิดมา ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการพิมนารานุปิง ผู้อำนวยการโรงเรียนนครไทย และครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน ครูที่ปรึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ที่ได้กรุณาให้คำปรึกษา แนะนำ และปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆในการทำงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตั้งแต่ต้นจนเสร็จสมบูรณ์ ผู้วิจัยขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้ ณ ที่นี้ด้วย